ก็สวัสดีทุกท่านครับ เอ่อสมาชิก เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็ผู้ที่รับชมอยู่นะครับเนาะ มื้อนี้ก็เหมือนเดิมครับเฮาก็มาดักหนูครับ หมายที่ผมดักมื้อนี้มันก็เป็นหมายเดิมครับก็คือป่าอ้อยป่าที่มันอยู่ ติดกันกับที่ผมเคยดักนะครับ ก็มันมีป่าอ้อยอยู่หลายป่าครับมันก็เลยยังพอมีหนูให้เฮา มาทำการดักอยู่ครับ ก็ อย่างเช่นตรงนี้นะครับมันก็เป็นป่าหญ้าครับ มันก็มีที่ฮอยหนูกัดนะครับ กัดอ้อยกัด เอ่อกินอ้อยนะครับ ก็ขึ้นมากัดถึงเทิงก็มีครับ ก็ขึ้นมากัดทั้งต้นอ้อยครับ เดี๋ยวซูมให้เบิ่งนะครับ ตรงนี้ครับ ก็เป็นการที่หนูปีนขึ้นมานะครับมากินอ้อยนะครับ ก็มีฮอยคนมายิงกันครับเป็นการถางทางมายิงนะครับ ผมก็สิดักไว้ตรง ใกล้ๆหนูเนี่ยครับที่มีฮอยหนูนี่แหละครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายเบิ่งนะครับ ครับแต่ยังมีฮอยหนูอยู่ครับ ฮอยหนูมากัดกินอ้อยแล้วก็ฮอยทางของหนูครับ ทางมันบ่ชัดครับมันเป็น หญ้าเป็นดินที่เป็นแห้งเนาะครับเนาะผมก็จะดักไว้ตรงนี้นะครับ ครับผมก็ดักเรียบร้อยแล้วครับ ก็เป็นเหยื่อเข่าคุกนะครับ แต่ดักอันนี้กับดักหลังใหญ่ครับ ผมก็ซื้อมาแบบปะปนกันนะครับมีทั้งน้อยทั้งใหญ่นะครับ หนูแถวนี้น่าจะมีอยู่ครับเพราะว่า มันมีหูมันอยู่ครับมีขวย ครับก็มีทางหนูหลายอยู่ครับ ก็เป็นฮอยหนูขวดหากินนะครับ ก็เป็นการขุดกินมันหญ้ามันหลายนะครับมันก็เลย มีหม่องอยู่หม่องอาศัยครับเฮาก็จะมาดักตรงนี้ครับมีฮอยขวดกินผมก็จะดักไว้ตรงฮอยขวดกินเนี่ยครับ ครับผมก็ได้ทำการวางกับดักเรียบร้อยแล้วครับอยู่ตรงนี้ ประมาณ หกหลังครับ อยู่โซนเดียว เนี่ยครับฮอยหนูมากินหน่อย ขึ้นมากัดอ้อยอยู่ตรงต้นเลยครับ ครับนี่ก็อีกไม้หนึ่งสวยๆครับ คือบ่ค่อยเห็นนะครับ กล่องเป็นมั่วๆนะครับเนาะ ก็มีห้อยขวดกินครับก็ เป็นปลาหญ้าครับ เป็นปลาหญ้าหวายครับ ก็เริ่มค่ำแล้วครับ ก็มีห้อยหนูกระดอยอยู่ครับนี่ ก็ใส่พระท่านเสร็จเลยครับ นี่หอดขั้วหูหนูครับ จะเป็นไม้ลักษณะเดิมนะครับปลาอ้อยครับปลาอ้อยล่ม ทางหนูหลายครับนี่ห้อยขวดกินมาขึ้น ห้อยขวดกินหัวอ้อยครับ โอ้ทำได้ดีครับ ไม้ดีไม้ดี ผมปฏิว่างไว้ตรงนี้ได้เลยครับ ใกล้ๆกันนี่ละ ขุดบ่ได้ ติดหัวอ้อย ครับนี่นะครับ โอ้ดินแข็งครับ ดินแข็งครับ มาขุดแป๊บนึงครับ ขุดเรียบร้อยครับ เหลือแต่ใส่กับดักนะครับเนาะ ทางหนูมีครับ ไปพุ่น ขนาดที่ใส่งามๆเนี่ยครับ นี่ก็ พนักงานใส่ครับ มาต่อยใส่ครับ ใส่เป็นหูครับ ก็จะห่างกับดักแล้วก็ว่างเนาะครับเนาะ แต่ทางหนูหลายอยู่ครับ ทางหนูหลาย เปียกๆแมนเลยครับแมนเบิดเลย ครับ